เดี๋ยววันนี้เราพามาดูตู้ปลาสุดเท่สุดเฟี้ยวสเปคจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับผมก็คือเครื่องนี้นั่นเองนะครับผมจบไปในงบ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เอ้ยงบไม่แรงนะ แต่เรามาดูมาดูสเปคกันดีกว่าครับ เครื่องนี้เป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ครับ หก core สิบสอง thread เทอร์โบ สี่จุดสี่ จิกนะครับ แล้วก็แรมเป็น สิบหก จิกครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย นะครับผม จาก Zotac นั่นเองนะครับผมก็ เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก มาพร้อมกับการ์ดจอครับ Galax อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ สิบ จิก โอ ซี ครับ เมมบอร์ดเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ จาก ASUS นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัว power supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทไว้นะครับ ชุดน้ำ สาม ตอนจากสึนามิครับ ใส่อยู่ด้านบนตรงนี้เต็มระบบอย่างนี้เลยโคตรสวยนะครับ เครื่องนี้เนี่ยเต็มระบบอย่างนี้ให้ดูนี่นะครับ ภาพรวมตัวนี้ลองเอาไม้ไกลนิดนึงครับอ่าตัวการ์ดจอเนี่ยพัดลมด้านล่าง สาม ตัวด้านบน หนึ่ง ตัวทำงาน automatic นะครับผมก็คือความร้อนถึงจุดเดือดของมันมันถึงจะทำการหมุนนั่นเองนะครับผมอ่ะเปลี่ยนไฟได้อย่างนี้ ปิดไฟได้อย่างนี้นะครับผมเปิดไฟคืนนะครับผมอ่ะเปลี่ยนไฟได้ตามระบบอ่ะอันนี้ auto ไฟนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะตามนี้เลยเดี๋ยวค้างไว้ที่สีเหลืองแล้วกันสีทองทองแล้วกันนี่ประมาณนี้นะครับผมจบไป สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ราคาเฉพาะตัวเครื่องไม่รวมจอสเปคจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างในเครื่องของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองแต่ประกันเหลือเยอะมากครับการ์ดจอมือสองตัวนี้ประกันเหลือประมาณสักสองปีกว่าๆเลยนะครับผมแล้วก็เครื่องพร้อมจอราคาจบที่ สี่เก้าสามเก้าศูนย์ ครับจอก็เป็น iPazzon สามสิบ นิ้ว ทู เค สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับเป็น สองร้อย เฮิร์ตซ์ด้วยจอเป็นจอโค้ง ultra wide อย่างนี้เลยนะครับสามสิบ นิ้วขาเป็นขาเหล็กอย่างนี้ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวจาก Grandmaster แถมให้ทั้งนี้เลยนะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังจอเนี่ยเป็นอย่างนี้กล้องลองเดินเข้ามาดูครับดีไซน์ด้านหลังจอมันจะเป็นกลมๆแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับลองหรี่ไฟดูครับมันจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงตรงตรงวงกลมนะครับแล้วแสงมันจะแบบเปลี่ยนเฉดสีไปเรื่อยๆตามนี้นะครับอ่ะจบเครื่องนี้ใครงบประมาณนี้ฝากสเปคนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีงบเยอะไปการ์ดจอมือหนึ่งได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าใครมีงบน้อยนะครับแต่อยากได้แรงๆการ์ดจอมือสองคือทางออกแต่นอกนั้นก็คือของใหม่ทั้งหมดประกันสามปีครับฝากด้วยครับจากร้าน BossPC ครับผม